สวัสดียามแลงค่ะทุกคนคะ วันนี้เป็นยังไงกันบ้าง โชคดีกันบ้างไหม ส่วนตัวป้าจุ๊บไม่ได้ซื้อกับเขาค่ะ เลยไม่ได้มี ได้อะไรได้ลุ้นกับเขา แต่ว่าก็ดูนะ ดูในข่าวเนาะ เปิดดูช่วงที่เขาถ่ายทอดสดช่อง 32 แต่ว่า ก็ไม่ได้ อะไรกับเขา เพราะว่าเราไม่ได้เสี่ยงโชคกับเขาเนาะ อันนี้ยามเย็นค่ะทุกคน ดูน้อง นอนบนหลังคารถสบาย สบายใจเฉิบ ตอนเย็นก็จะประมาณนี้ค่ะ ยามเย็น ต้นไม้ก็อยู่ในความสงบ สงบนิ่ง สงบนิ่งเหมือนเดิมค่ะ ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเลย วันนี้ เหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตกค่ะ ครึ้มๆ ที่อื่นฝนตกกัน ตึ้มๆ แต่ที่จันทบุรีอ่ะฝนน้อยค่ะทุกคน ฝนน้อย ดูข่าวที่อื่นนะ ภาคอื่นจังหวัดอื่น ตกดีดี โอ้ยเนาะจะพูดว่า มีอะไรอยู่ที่จันทบุรีก็ ไม่น่าจะใช่เนาะเพราะว่าปีผ่านๆมามันก็ตกดีอยู่ มีปีเนี้ยตกไม่แรงค่ะ ไม่เยอะ ไม่เหมือนทุกๆปีที่ผ่านมา ที่มาอยู่เนี่ยหลายปีเนี่ย มีปีเนี้ยตกน้อยสุดค่ะมันก็มาอยู่ที่นี่หลายปีแล้วเนาะ7 ปีเต็มแล้วอะ ปีหน้าก็ จะเข้า8 ปีแล้ว ดูดิ บรรยากาศเงียบสงบค่ะทุกคน อีกสัก2 ทุ่มพี่จุ๊บก็เลิกงานแล้วแต่ว่าก็จะได้หาอะไรกิน ขนมหวานเหมือนเดิมค่ะ วันนี้มี วุ้นมะพร้าวค่ะ คุณหมอท่านซื้อมาให้สามสี่ถ้วย สามสี่ถ้วยเล็กๆแช่เย็นไว้อยู่ค่ะ ก็กินอร่อยอยู่นะทุกคน ก็จะตอนนี้ก็6 โมง 6 โมงนิดๆค่ะ ถ่ายบรรยากาศ ให้ดูรอบๆบ้านเฉยๆค่ะ รอบๆหมู่บ้านที่อยู่ชอบบ้านสีเขียวเลย สดชื่น ทำใหม่มันก็ดูดีอะเนาะทุกคนเนาะ อะไรใหม่ๆย่อมจะดูดีหมดค่ะ <laughs> อยู่ในความสงบ กวักมรกตก็เริ่มงามแล้วค่ะ ได้ฝน ได้ฝนพุทธแคงก็เฉาหมดแล้วค่ะ ดอกโรยหมดแล้ว โมกก็ยังไม่ได้ยังคนงานยังไม่ว่างเลยยังไม่ได้มาตัดให้ค่ะ ก็รอนั่นแหละรอฝนหยุดแหละจะรอหมดฤดูฝน เดี๋ยวพี่จุ๊บขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามาชมให้นะคะ รับ ชมคลิปให้อยู่ตลอด ขอบคุณที่คอย support ให้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ แก้ตัวใหม่กันเนาะทุกคนเนาะ สวัสดีนะคะทุกท่าน